สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูไข่ไข่มาฝากกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมล่ะ แล้วแบบไม่อยากออกไปไหนตัวเปียก เราก็เลยต้องซื้อไข่มาตุนไว้ แล้วก็วันนี้แนนจะมีเมนูแบบไข่หลายๆแบบมาฝากกันค่ะ วันเอ่อสำหรับเทปนี้ก็จะเป็นไข่คั่วกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำไข่คั่วกุ้งกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำไข่คั่วกุ้งกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย ส่วนประกอบหลักของเราไข่ไก่มีประโยชน์มากๆเลย มีโปรตีนสูง มีวิตามินดีอะไรประมาณนี้ แป้งข้าวโพดค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าเอาไว้ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ กุ้งค่ะ กระเทียมสับ ต้นหอมหั่นแฉลบค่ะ น้ำมันสำหรับผัด อันนี้เป็นน้ำมันงาค่ะ เกลือค่ะ เหล้าจีน สำหรับเหล้าจีนอันเนี้ยมันจะแค่แบบช่วยให้แบบตัวอาหารของเรามีกลิ่นหอมขึ้น ถ้าที่บ้านใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ กระเทียมค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำไข่คั่วกุ้งกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนแรกในการทำไข่คั่วกุ้งนะคะ เราก็ต้องเอากุ้งเนี่ยมาหมักกับเครื่องปรุงก่อน นี่ก็จะมีพวกน้ำมันงาค่ะ ใส่ลงไปเลย เหล้าจีนค่ะ เกลือค่ะ พริกไทย ทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องปรุงเนี่ยมันซึมเข้าตัวเนื้อกุ้งเวลาเอาไปผัดอ่ะมันจะได้อร่อยขึ้น เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะเมื่อกี้แนนก็หมักกุ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกัน เราก็เริ่มด้วยการนำกระทะมาใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งไฟนะคะ ทีนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้หอม เดี๋ยวเมื่อกระเทียมหอมแล้วเนี่ย เราก็จะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะโอเค ใส่กุ้งลงไปได้เลยเออ แล้วตอนนี้นันก็ใส่น้ำกับแป้งละลายไปแล้วนะคะ พอนี้ เดี๋ยวเราจะรอให้กุ้งสุกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เอาแบบแค่สุกพอดีพอดีไม่ต้องมากเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไป ก็คั่วกับกุ้งเลย คล้ายๆไข่ผัดกุ้งอะไรประมาณนั้น ง่ายใช่ไหมล่ะ เมนูนี้แบบ ไม่ต้องออกไปซื้ออะ มีแค่กุ้งกับไข่ที่บ้านอะ นี้เราก็จะผัดให้ไข่มันสุกค่ะ เราก็จะใส่ต้นหอมหั่นแฉลบลงไปหน่อย ปรุงด้วยพริกไทยเพิ่มหน่อย ประมาณนี้ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็ปรุงพริกไทยลงไปแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งมัน ตัวน้ำแป้งมันลงไปหน่อย แค่พอข้นๆนิดนึงพอ นี่ประมาณนี้ เอาแค่พอแป้งสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไข่คั่วกุ้งนี่เลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆแบบสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมเพิ่มไปหน่อย โรยด้วยพริกไทยหน่อยค่ะ โอเค ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไข่คั่วกุ้งของเราน่ากินใช่ไหมล่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v โค้งตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ